สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Emotion และวันนี้เราก็ขอเอาใจคนที่หลงไหลในสเต็ปเต้นรำกันหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้เราได้พาคุณผู้ชมมายังงานแถลงข่าวเปิดตัวรายการ Dancing with the Star รายการเรียลิตี้ที่เรตติ้งร้อนแรงที่สุดในโลก ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่คนไทยจะได้รับชม Dancing with the Star ในเวอร์ชันภาษาไทย แล้ววันนี้เราจะได้เห็นโฉมหน้า Star และโปรที่จะมาขอเรียกคะแนนจากแฟนคลับ ซึ่งบรรยากาศภายในงานจะครึกครื้นสนั่นฟลอร์ขนาดไหน เราไปติดตามชมกันเลยครับ
Who will claim television's shiniest prize?
ซึ่งโปรเจกต์สุดพิเศษที่คุณผู้ชมทั่วประเทศจะได้ดูลีลาการเต้นรำสุดฮอต เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของ สี่ พันธมิตร ได้แก่บริษัทกนานากรุ๊ปจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทมีทีเน่คอมพานีจำกัด และ บี บี ซี Worldwide ในฐานะเจ้าของลิขสิทธิ์ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด และผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเพียงผู้เดียว อย่างกลุ่มโรงแรมอมรี ซึ่งแต่ละคนจะยืนยันความน่าสนใจของรายการเรียลิตี้นี้ขนาดไหน เราลองไปฟังสัมภาษณ์กันบนเวทีกันก่อนครับ
ดนตรีและการเต้นรำเนี่ย มันคล้องจองกับการที่เราจะให้ ที่พักแล้วก็ service ที่มีความ vibrant ของของ color แล้วก็จังหวะนะครับของ modern Asian hospitality ที่เป็นปรัชญาของบริษัทโรงแรมอมรีนะครับ
เป็นรายการที่รู้สึกชอบมากเลย เพราะว่าตัวเองก็ตั้งแต่เด็กไม่เคยเรียนเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอดูรายการนี้แบบโอ้โห อยากอยาก อยากเรียนเต้นแบบนี้บ้างจังเลย
สำหรับรายการ Dancing with the Star เป็นรายการเรียลิตี้การแข่งขันประกวดการเต้นของเหล่าคนดังที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก จนได้รับการบันทึกจาก Guinness Book of Records ในปี สองพันสิบ นอกจากนี้ยังผลิตออกมาแล้วกว่า สี่สิบสอง ประเทศ และเพียงไม่กี่วัน Dancing with the Star ก็จะระเบิดฟลอร์ครั้งแรกในเมืองไทย และวันนี้ทางรายการยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษกับการเปิดตัว Star ที่เข้าร่วมแข่งขันจากหลากหลายวงการ พร้อมกับโปรนักเต้นเท้าไฟที่จะมาร่วมแข่งขันเพื่อเป็นคู่สุดยอดนักเต้น และคว้าถ้วยรางวัลเกียรติยศมิลเลอร์บอลไปครอง ซึ่งจะเป็นใครกันบ้างเราไปชมกันเลยครับ
จริงๆไม่เคยเต้นมาก่อนนะครับได้แต่ดูแล้วก็ เอ่อรู้ว่ามันสวยงามแล้วมันสนุกนะฮะเอ่อพอมาเริ่มเนี่ยโอ้โหก็ยากกว่าที่คิดอีกเป็นเป็นสิบเท่าอะครับ
ก็ขอให้อ่าทุกๆคนนะคะที่ชอบการการเต้นนะคะให้ช่วยช่วยอ่าดูรายการนี้ด้วยค่ะ
โชว์ Dancing with the Star นี่จริงๆ เป็นโชว์ที่เป็นที่โหวตแล้วก็ได้ record เป็นเป็นโชว์ที่นิยมเป็นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งทาง บี บี ซี World เนี่ยก็ได้ได้ให้รับเลือกทางอมรีเป็นเป็น main sponsor ของของโชว์นี้ ซึ่งเราก็เชื่อว่า โชว์ Dancing with the Star นี่จะเป็นโชว์ที่เปลี่ยน ทีวีโชว์ในประเทศไทยแน่นอนนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะเห็นความทุ่มเท และสเต็ปการแดนซ์ของผู้เข้าแข่งขันแล้วล่ะก็ สามารถติดตามพวกเขาได้ในรายการ Dancing with the Star Thailand ทุกคืนวันอังคารเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีเป็นต้นไป ทางช่องเจ็ดสี และอย่าลืมโหวตเลือกคู่ขาแดนที่โดนใจมากที่สุด เพราะคุณอาจจะเป็นผู้ตัดสินแชมป์แรกของเมืองไทยก็เป็นได้ครับ แต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Motion ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าเราจะนำกิจกรรมดีๆ ที่ไหนมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมกันได้ที่ช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และล่าสุดกับแอปพลิเคชัน M Channel บนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตทั้งระบบ iOS และ Android ที่คุณผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่พลาดกับหลากหลายความบันเทิงจากเราแน่นอนครับ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ